ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของเรา พบกับชาวพี่น้องราศีมังกรทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของดูดวง ของเราชาวราศีมังกร ว่าจะเป็นอย่างไรภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ท่านจะดวงเด่นและก็จะดวงดีรวมไปถึงในเรื่องของ การงานการเงินในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีมั่นคงจะมีโอกาสที่ได้จับเงิน ก้อนหรือว่าได้จับเงิน อยู่มากมายในช่วงนี้รวมไปถึงในด้านของการงานท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่โดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดจะมีงานเข้ามาหาตัวท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนนำพาให้ตัวของท่านนั้นได้ทำงานที่ดีบางครั้งบางคราวท่านอาจจะมีญาติพี่น้องชักชวน ให้ท่านไปทำงานอีกต่างหากรวมถึงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ก็จะมีโอกาสที่มั่นคงเงินทองของท่านนั้น จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงนี้ไม่ว่าท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดั่งใจที่ท่านปรารถนา เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรจะมีความโดดเด่นรวมไปถึง ในเรื่องของ การงานที่ท่านทำค้างเขาไว้วันนี้ก็จะทำได้สำเร็จ บางท่านนั้นก็มีคนเข้ามาช่วยหรือว่ามาให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากรวมถึงในเรื่องของ บุญกุศลอีกต่างหากก็จะหนุนส่งนำพาให้ท่านนั้นได้มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่อย่าลืมนะว่าเรามีความดีก็อาจจะไม่มีความดีเข้ามาปะปนกันในการพยากรณ์นี้ก็มีอยู่สองอย่างคือมีความสำเร็จกับมี อุปสรรคเข้ามาในช่วงนี้มันจะปะปนกันบางคนก็ว่าดวงฉันดีบางคนก็ว่าดวงฉันไม่ดีก็แล้วแต่ในบุญและวาสนาที่เราได้สะสมทำกันมาในช่วงนั้น ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูในเรื่องของดวงชะตาภายในช่วงของ เดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง เรามาดูถึงในเรื่องของการงานการเงินความรัก และก็โชคลาภว่าจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้าง เราจะมาดูในท่านที่อยู่ในราศีมังกรกันก่อนว่าภายในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั้นทุกท่านที่เกิดอยู่ในระหว่างช่วงนี้ ก็ถือว่าท่านได้ฟัง กันแล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยหรือว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกับในการทำนายดูดวงเพราะว่าเราจะดู ทำนายทายทักท่านด้วยตำราของโหราศาสตร์ไทย เราจะมาหยิบยกในเรื่องของการโคจรในเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาวภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงของ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ซึ่งดาวพระอังคารนั้นจะเข้าสู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้น มีความจุดเด่นอีกหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินความรักในช่วงนี้ จะมีอุปสรรคหรือไม่แนวทางการที่ท่านจะแก้ไขกันอย่างไร เราจะมาเริ่มต้นกัน ด้วยเรื่องที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการงาน การงานนั้นจะดีหรือจะเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะมาเริ่มต้น จากการเปลี่ยนแปลงของในด้านของการงาน ของชาวราศีมังกร สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการขัดแย้ง หรือการที่เรียกว่าเราจะอาจจะทะเลาะกันก็เป็นไปได้ ไม่ว่าท่านจะพูดจะคุย กันในเรื่องการงานหรือ จะเจรจาอะไรต้องใจเย็นๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราใจร้อนเราไปเจรจาในเรื่องของการงานการเงินก็อาจจะไม่เป็นผลสำเร็จได้ภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งอยู่ในช่วงที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีพฤษภนั้นจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ มิฉะนั้นการเจรจาก็อาจจะไม่ได้ผล เรามาดูในจุดอีกหนึ่งจุดคือโอกาสที่ท่านนั้นจะต้องระวังในเรื่องของการงานอีกอย่างหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมอีกในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่บ้างไม่ว่าท่านกำลังที่จะรองานหรือกำลังจะย้ายงานในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในเรื่องที่สอง คือเรื่องของการเงิน การเงินการทองของท่านนั้น จะมีจุดเด่นคือเรื่องของการค้าขาย การติดต่อการงานหรือเป็นธุรกิจในด้านของการค้าขายนั้น ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอย่างมากมายไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ค้าขายอะไร ในช่วงนี้จะเป็นกำไรที่ดีการที่ท่านลงทุนไว้ก็จะไม่สูญเปล่า จะมีคนข้างๆมาคอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้จะมีอีกมากมายที่ท่าน จะได้รับสิ่งที่ดีๆ ก็คืออาชีพของท่านที่โดดเด่น ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็คือภายในช่วงของเดือน กรกฎาคมนั้นในช่วงนี้คือท่านจะมีอาชีพเสริมเข้ามาอีกไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานที่เป็นอิสระท่านจะมีความรู้ และมีความสามารถ โดยเฉพาะของตัวของท่านนั้นจะทำให้ในด้านของการงานของท่านนั้นมีการโดดเด่นและมีคนยอมรับท่านอีกมากมาย ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ในด้านของความรักนั้น ก็มีอยู่สองอย่างคือท่าน ที่มีคู่อยู่แล้วบางท่านนั้นยังเป็นโสดก็มีเรามาดูคนที่มีคู่อยู่แล้ว ภายในช่วงนี้ว่าจะเป็นอย่างไร ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่ ก็ต้องระวังในเรื่องการพูดการจา อาจจะมีการพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายกลับกลายเป็นดีก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ จะพูดจะจาอะไรต้องมันตึกตรองและก็ต้องเอาอกเอาใจกันไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็อีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ภายในเดือน สิงหาคมนี้ อาจจะไปเจอคนที่ใช่เป็นคนที่ เป็นคนดีมีประสบการณ์และจะมี ฐานะที่ดีหน่อยชาวราศีมังกรถ้าหากว่าท่านไปเจอในช่วงของเดือนสิงหาจะเป็นรักที่แท้จะเป็นรักที่มั่นคงยั่งยืนและถาวรถ้าหากว่าท่านได้อยู่ครองเรือนก็จะอยู่เย็นเป็นสุข จะไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเขาก็จะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีเพราะฉะนั้นเรารอไปจนถึงวัน เดือนสิงหาคมนั้นท่านจะพบกับโชคดีก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีความสำเร็จในช่วงนั้น เรื่องต่อไปเรามาดูในด้านของ อุปสรรคกันบ้างเรื่องอุปสรรคนั้นก็คือ ความเครียด ความกังวลความ หวาดระแวงหรือว่ามีความกลัวอาจจะมี จากสาเหตุรอบๆตัวเราอาจจะเกิดขึ้นจากการเครียดขึ้นมาก็ได้จะทำให้ตัวเรานั้นสุขภาพก็จะไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่หากเรามีความเครียดความกังวลหรือมีการ ท้อถอยหรือไม่อยากทำงาน หรือเกิดจากการเบื่อหน่ายต่อสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราเราอาจจะเจ็บป่วยลงได้อย่างกระทันหัน แต่เรามาดูในการแก้ไข ชาวราศี มังกรนั้นจะมีโอกาสที่ดีภายในช่วงของ เดือนสิงหาคมนั้นท่านจะมีโอกาสที่ดีท่านจะ ข้ามพ้นจากความยุ่งยากทั้งหลายไปได้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนสิงหานั้นท่านจะพบกับความสำเร็จและจะเปรียบเสมือน จะเริ่มต้นใหม่ของชีวิตก็เป็นไปได้ ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักในช่วงนั้นก็จะ กลับมาดีขึ้นหลังจากที่ท่านได้ผ่านอุปสรรคต่างๆนานากันมาในช่วงของเดือนกรกฎาคม พอเข้าสู่เดือนสิงหาคมนั้น ก็ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จทางนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับโรงงานหรือว่าบริษัทก็จะมีคนนับหน้าถือตาท่านจะมีคนไว้ใจ จะทำอะไรก็จะเป็นความสำเร็จจะมีเจ้านายรักและก็คอยทนุถนอมท่านอีกต่างหาก บางท่านก็อาจจะได้เป็นผู้นำหรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกอาจจะมีเงินเดือนที่ดีงามจะทำให้ครอบครัวของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนสิงหาคมนั้นมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียิ่งมาถึงในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เงินของท่านนั้นจะหาง่ายมากๆท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้นจะมีความสำเร็จทั้งนั้นท่านจะค้าขายจะเป็นการดีมากๆในช่วงนั้นบางท่านนั้นเป็นนายหน้า เชี่ยวจัดซื้อจัดขายอันนี้ก็ดีท่านก็จะได้กำไรและจะได้มีงานทำอย่างสม่ำเสมอ บางท่านนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับ เกษตรกรอันนี้ก็ดีก็ถือว่าท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวัง บางทีบางท่านนั้นไปคบคนก็ให้ระวังในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมท่านอาจจะโดนหลอกก็ได้ในเรื่องของการคบคนหรือว่า ใครเข้ามาตีสนิทกับตัวท่านในช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายเป็นเพศตรงข้าม ให้ท่านระวังเข้าไว้อาจจะมีการมาหลอกลวงเรามาตบตาเราจะทำให้เรานั้นต้องเสียทรัพย์ได้อีกต่างหากในช่วงของเดือน สิงหาคมให้ท่านระวังเข้าไว้ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้สรุปให้ท่านได้รับฟังกันว่า จะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรหรือจะทำการลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าดีในช่วงติดต่อของเดือนสิงหาคม ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านมาแรงจะทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้กำลังใจท่านอีกต่างหาก ก็ถือว่าชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านฟังคลิปของเรากันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วถ้าหากว่าเห็นดีก็กดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนในวันนี้ก็ขอให้ท่าน นึกคิดอะไรให้ได้ดังใจที่ท่านปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมากอง นึกถึงทองก็ให้ไหลเทมา ครับในช่วงนี้ก็ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ